สวัสดีค่ะก็มีคนบอกมาว่ารับ add Roblox หน่อยนะ ก็คือคนไหนเอ่ย ก็คือเนาะคนนี้นะ นี่นะ ก็จะติดตามเลยนะ จะไปดูช่องนะคะ ก็คือไม่มีคนติดตามนะ วันนี้ก็จะพาไปดูว่าใครมีใครแอดมาไหมนะ แป๊บนึงนะทุกคน เพื่อนเรามีกี่คนร้อยยี่สิบสามนะ เชื่อคนนี้ไหมคะนี่ ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้ว ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ คนเมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะใช่ไหมคะ ใครอยากเข้ามาเล่นได้นะ ใครอยากเล่นได้นะคะ ก็คือน้องบอกว่ารับแอด Roblox หน่อย ใช่คนนี้ไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือมีคนขอเรามานะคะ แล้วก็รับไป ไม่รู้เป็นใครนะ ใช่น้องคนที่ขอเมื่อกี้ไหมเอ่ย เรารับไปแล้วนะเมื่อกี้ เป็นตัวแบบไหน แบบนี้เหรอ ใช่ไหม ก็คือคนไหนเอ่ย ก็คือรับไปแล้วนะคะ ใช่คนน้องคนนี้ไหม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครอยากขอมาได้นะ เอาเราลงไปแล้วนะว่าชื่อเราเป็นแบบไหนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาทำงานสงกรานต์ด้วยนะ เข้ามาเล่นกับพี่ด้วยนะคะ